ดี๋ยวก่อน จะไปชุดนี้เหรอ เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่ามั้ง
ทำไมอะคะ ฟ้าก็จะแค่ไปดูหนังเองอะเพื่อนฟ้าเขาก็แต่งอย่างนี้กันทั้งนั้น
ขาสั้นอย่างนี้เนี่ยนะ ทุเรศว่ะ คบแต่เพื่อนเร็วๆถึงได้เป็นแบบนี้ไง
อะไร แค่นี้ทำไมต้องด่ากันด้วย เราด่าฟ้าไม่พอ ยังด่าเพื่อนฟ้าอีก นี่พี่เป็นบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย
ก็เป็นแฟนมึงไง หน่อยบอกกูว่าจะขับรถไปรับเพื่อนดูหนังออกไปแลดมากกว่ามั้ง แต่งตัวอย่างกับกะหรี่
ปล่อย งั้นฟ้าไม่เอารถของพี่แล้ว อย่ามาให้ฟ้าเห็นหน้าอีกนะ จะไปไหนก็ไปเลย
ฮะ มึงกล้าหนีกูเหรอฮะกล้าหนีกูเหรอ มึงกล้าหนีกูได้ไงฮะ
ไปนะ
มึงกล้ามากเลยโอ๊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 ย มึงถีบกูด้วยเหรอฮะอีฟ้าดังนี่มานี่เลยฟ้า กล้าตบกูหรือไงฮะนี่กูบอกให้เปลี่ยนกางเกง
หยุดนะ
มึงไม่เปลี่ยนให้กู ฟ้า
พิธีมาทำไม ฟ้าจะไปเรียนพิเศษ
ฟ้าเดี๋ยว ฟ้า พี่ขอโทษนะ
จะขอโทษทำไม ทำกันขนาดเนี้ย
พี่รู้ ว่าพี่ผิดอ่ะ พี่โมโหไงพี่ก็เลยลืมตัว แต่ที่พี่ทำไปเนี่ย เพราะพี่รักฟ้านะ พี่รักมากก็เลยหึงมากไง ฟ้าอภัยให้พี่นะ ฟ้า ฟ้า พี่สัญญานะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย พี่จะไม่ทำกับฟ้าแบบนี้อีกเลย นะ เชื่อพี่นะ พี่รับปาก นะ เจ็บตรงไหนไหม เดี๋ยวพี่ดูหน่อย หายโกรธพี่นะ ดีกับพี่ก่อน โอเค พี่ขอโทษ พี่ไม่ทำแล้ว
ให้อภัยเพราะว่าพ่อแม่ชอบพี่ชายชอบแล้วก็ยังเป็นครั้งแรกและ มันยัง perfect ไปหมดทุกอย่างอะนะตอนนั้นคือฟ้าไม่ฟ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันสำคัญมากคือฟ้าคิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆไง